โอเคค่ะ สวีดัสสวัสดีนะคะ สมาชิกชาวเพจ English บ้านเจโยทุกคนนะ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเจโยเนี่ยออกไปทำงานที่ไอคอนสยามนะคะ แม่เจเนี่ยก็เลยไปด้วยกัน ทีนี้ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเจก็อยู่บ้านค่ะ แล้วก็นั่งทำงานหมักหมมตัวเองทำงานไป แล้วก็แบบโอ้ยหิวจังเลย แล้วล่าสุดเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนเพื่อนมาที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แบบสั่ง Bonchon มากินกัน แล้วรู้สึกเฮ้ยนี่มันเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะในการโทรสั่งผ่าน LINE MAN เจ๊ก็เลยสั่งมากินนะคะ นี่ก็คือไก่ Bonchon นั่นเอง แต่ประเด็นไม่ได้จะพูดถึงเรื่องกินนะ จะมาพูดถึงคำศัพท์ค่ะ ที่มันแปะอยู่หน้ากล่อง ซึ่งเจ๊หันไปมอง เอ้ย นี่มันคำศัพท์เยอะมากเลยที่อยู่รอบๆกล่อง Bonchon นะ ซึ่งเจ๊เนี่ยเชื่อว่าน้องๆวัยรุ่นหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็คนวัยทำงานหรือคนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะรู้จักกับไก่ Bonchon นี่คือเจ๊ไม่ได้มาโฆษณาหรือสปอนเซอร์อะไรนะ นี่คือซื้อมากินเองนะ แต่กำลังจะพูดว่าคำศัพท์รอบๆกล่องอะค่ะ มีใครเคยชักชวนเพื่อนนะคะ เปิด dict กันบ้างไหมคะว่าแกคำศัพท์ตรงนี้แปลว่าอะไรนะ เอาละจ้ะมาดูที่คำแรกกันเลยดีกว่า นี่นะคะที่กล่องฝั่งนี้นะ คือ soul satisfying soul satisfying คือปกติคำว่า satisfy เนี่ยนะคะ แปลว่าทำให้พึงพอใจนะคะ satisfying นี่ก็เลยแปลว่าที่น่าพึงพอใจค่ะ ทีนี้ soul เนี่ยใส่คำว่า soul เข้าไป soul คือระดับจิตวิญญาณนะคะ ก็คือจิตใจของเรานี่พึงพอใจมากๆเลยเข้าลึกไปถึงจิตวิญญาณของเรานะคะ หลังจากที่เราได้กินไก่ Bonchon เข้าไปนะคะ ส่วนคำต่อไปนะข้างๆกันเลยนะคะ คือคำนี้เลยค่ะคำว่า speechless speechless นะคะ คือปกติคำว่า speech เนี่ยมันแปลว่าคำพูดใช่ไหมคะ แล้วคำว่า less เนี่ยรากศัพท์มันแปลว่าไม่ค่ะแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพอมันมารวมกัน speechless เนี่ยคำนี้ก็เลยแปลว่า ไม่มีคำพูดเลยเหมือนไก่เนี่ยมันอร่อยมากจนเราไม่มีคำบรรยาย ไม่มีคำอธิบาย ไม่รู้จะพูดอะไรออกมานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ และต่อไปบรรทัดต่อไปเจ๊เจอคำว่านี่เลยค่ะ mouth watering mouth watering นี่บรรทัดนี้นะคะ mouth watering คำนี้นี่คือ mouth แปลว่าปากใช่ไหมคะ water เนี่ยก็คือแบบน้ำทุกคนน่าจะเดาได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นคำว่า mouth watering ก็คือน้ำยาใหญ่ย้อยเลยนะคะโอ้ไก่นี่เห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่า mouth watering คือน้ำลายไหลเลยนะคะ และคำข้างๆกันนะคะ คือคำว่า crispy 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 คำนี้ก็คือแปลว่ากรุบกรอบกรอบกรอบนะคะ crispy กรอบนั่นเองนะคะ แล้วก็ไอ้คำนี้มันก็จะโยงไปถึงคำว่ามันฝรั่งทอดกรอบที่เรากินเลกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีคำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นคำศัพท์เอาไว้ให้นะ ที่เขาอ่านว่า crisps crisps ซึ่งเป็นคำที่เจ๊ชอบสอนให้เด็กๆในบ้านเจ๊หยกอ่านกันมากเลยนะ แล้วเด็กๆก็จะขำกันเพราะจะบอกว่าเนี่ยเวลาอ่านคำนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะ เหมือนคริส14นะ crisps อย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปฝึกอ่านกันด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นคำศัพท์ไว้ให้ อันนั้นก็คือมันฝรั่งเลทอดกรอบแบบนั้นนะคะ ทีนี้บรรทัดต่อมาค่ะ เออ ก็มาเจออันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะรู้ตัวเบ้อเร่อเลยใช่ไหมคะ It's perfect It's perfect perfect ก็คือ perfect อะค่ะ ยอดเยี่ยมสมบูรณ์ไร้ที่ตินะคะ โอ้ไก่ Bonchon นี่มัน is perfect นะคะ อันนี้รู้แล้วเนาะ แล้วก็บรรทัดด้านล่างเนี่ย มาเจออุ้ยคำนี้ดีมากเลยค่ะ มองตรงฝั่งนี้นะคะคำว่า irresistible irresistible คือปกติอะคำว่า resist นะคะ แปลว่าต้านทาน ทีเนี้ย resistible เนี่ยเติม able เข้าไป able รากศัพท์แปลว่าสามารถ เพราะฉะนั้น resistible เนี่ยมันแปลว่าสามารถต้านทานได้นะ ที่สามารถต้านทานได้ เสร็จปุ๊บค่ะ เราก็เติม prefix เข้าไปตัวหนึ่งคือ ir นะคะ ir นะเจ๊ก็อ่านว่า ir นะคะ irresistible ตรงนี้ก็เลยแปลว่าที่ไม่สามารถต้านทานได้นะคะ ir prefix ตรงนี้แปลว่าไม่ค่ะ ไปเติมหน้าคำศัพท์ก็จะแปลว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ไม่สามารถต้านทานได้ไก่นี้มันไม่สามารถต้านทานได้ต้องกินเดี๋ยวนี้เลยนะคะ และคำนี้น่าสนใจมากเป็นคำแบบน่ารักน่ารักนะคะ divine divine ฝากคำหนึ่งนะ ตัว v เนี่ย เด็กไทยบางทีชอบติดอ่านเป็นตัววอแหวน แต่ตัว v ของฝรั่งเนี่ยเขาไม่ใช่วอแหวนแบบคนไทย มันจะเป็น v v v ซึ่งเจ๊คิดว่าคุณครูในโรงเรียนหลาย ๆ ท่านก็คงจะสอนน้อง ๆ ก็คงพอทราบอยู่บ้าง อันนี้ก็ย้ำให้ฟังอีกทีละกันนะ divine divine คำนี้ก็อุ้ยน้ำลายกระเด็นลงไปในไก่แล้วค่ะ divine เนี่ยก็คือยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ สุดยอดยอดเยี่ยมเลยก็เหมือนไก่นี้มันสุดยอดไปเลยนะ เอาล่ะฝั่งนี้จบแล้วเราลองพลิกกลับมาดูฝั่งคิดดูดิขนาดจะกินไก่ Bonchon นะยังจะกินไก่ Bonchon ทั้งทีนี่คือยังต้องแบบมาเจอคำศัพท์แล้วมันอดไม่ไหวจริงๆคำศัพท์ดีคำต่อกันที่อีกฝั่งหนึ่งของกล่องไก่นะคะนี่เลยเริ่มต้นที่คำด้านบนเลยที่เจเห็นนี่นะคะคำว่า non greasy non greasy คำว่า greasy คำนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าที่น้ำมันเยิ้มๆค่ะนะที่ชุ่มไปด้วยน้ำมันนะความหมายมันจะเหมือนคำว่า oily oily ก็คือ oil ที่แปลว่าน้ำมันนะคะ oily ก็เป็นคำคุณศัพท์เอาไว้ขยายอาหารหรือสิ่งของหรืออะไรก็ได้ เพื่อบอกว่าน้ำมันเยิ้มเชียวนะ ก็เหมือนกับคำว่า greasy นั่นเอง ทีเนี้ยเขาก็เคลมว่าไก่ทอด Bonchon เนี่ยนะมัน non greasy คำว่า non เนี่ยแปลว่าไม่ไปใส่ตรงไหนก็คือไม่อันนั้น อันนี้คือบอกโอไก่ฉันเนี่ยน้ำมันไม่เยิ้มนะจ๊ะกินแล้วเนี่ยเธอคงจะรู้สึกว่าเออไม่อ้วนแน่เลยนะนี่คิดเองคิดเองว่าเออน้ำมันไม่เยิ้มเรากินไปก็คงไม่อ้วนนะสบายใจกินได้นะคะ ส่วนบรรทัดต่อมาตรงนี้เนี่ยเป็นคำว่า I love Bonchon ก็คือฉันรัก Bonchon อันนี้ตรงตัวข้ามไปละกัน บรรทัดต่อมานี่เลยนะ บรรทัดนี้เลยนะ best wings ever best wings ever best wing wing เข้ามาถึงปีกไก่ไงว่าโอ้เนี่ยเป็นปีกไก่ที่ดีที่สุดนะ ever ตรงนี้เนี่ยใช้ในการสื่อว่าเท่าที่เคยมีมาเลยนะเนี่ยปีกไก่เนี่ยมันดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะ ever นะคะ แล้วก็บรรทัดต่อไปเป็นคำว่าอะไรเนี่ย อ๋อคำว่า fresh hot chicken fresh hot chicken อันนี้ก็ตรงๆเนาะfresh ก็คือสดใหม่ใช่ไหมคะ สดใหม่ก็ใช้กับอาหารอาหารสดใหม่นะ hot ก็ร้อนนี่แหละ แล้ว chicken ก็คือไก่เนี่ยคือเออไก่เนี่ยเป็นไก่สดใหม่ทอดออกมาร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะนี่มาเจอคำว่าอะไรอ่ะ So addictive so addictive คือคำว่า addict เนี่ยมันแปลว่าเสพติด หรือแปลว่าติดอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ย ตัวนี้เขาก็จะสื่อว่า so addictive คือโอ้โหไก่ Bonchon นะกินแล้วมันติดนะกินแล้วมันหยุดไม่ได้กินแล้วแบบอยากกินอีกเหมือนเราเสพติดไก่ Bonchon ไปแล้วนะวันนี้กินอีกพรุ่งนี้ซื้ออีกอะไรอย่างนี้เนี่ยประมาณนั้นเลย so addictive ส่วนคำสุดท้ายที่เจอในกล่องนะคะก็คือคำว่า juicy juicy คำนี้ฝากหน่อยนะ J U I C E อ่ะอันนี้คือ J U I C Y นะ แต่เจ๊พูดถึง Juice นะคำนี้หลายๆ คนติดอ่านจุยจุยจุยซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันคือน้ำผลไม้เนี่ยขอฝากว่าให้ออกเสียงว่า juice juice ไม่มีจุยอีกต่อไปแล้วนะคะไม่ใช่ juice อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เลยเป็น juice juice ออกเสียงสระอูยาวๆไปเลยนะ ทีเนี้ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นคำว่า juicy juicy ก็คือว่ามันชุ่มฉ่ำฉ่ำเยิ้มเนี่ยไก่ทอดเขาเนี่ยไม่ได้แห้งนะ ไก่เขาเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำนะคะของตัวไก่ออกมากินแล้วไม่ฝืดไม่ติดคออะไรประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ เห็นไหมคิดดูสิคำศัพท์จริง ๆ แล้วอ่ะมันอยู่รอบตัวเราเลยนะ แม้กระทั่งกล่องขายไก่ทอดเนี่ยเขาก็ใส่คำศัพท์ให้เราเนี่ยมาเป็น10คำถึงไหมไม่รู้อะมโนเองยังไม่ทันได้นับเนี่ยก็เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ แถมมีตั้งแต่แบบมีทั้ง prefix ใช่ไหมอย่างเช่น irresistible เนี่ยมี prefix ให้มี suffix ให้นะสำหรับเด็กโตคนไหนที่เจ๊เคยสอนเรื่อง prefix suffix เนี่ยเติมหน้าเติมหลังคำอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็มีอยู่ในนี้ด้วยนะ แล้วก็คำศัพท์ที่เจ๊อ่านไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของคำคุณศัพท์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า adjective หมดเลยค่ะ เพราะว่าคำ adjective เนี่ยมันจะมีเอาไว้ขยายคำนาม เพื่อขยายลักษณะ ขยายรสชาติ ขยายรูปร่าง ขยายสีสัญชาติต่างๆนานา แต่ตรงเนี้ยพอเราพูดถึงอาหารเนี่ยเขาก็มาขยายในเรื่องของอาหารหรือคำนามของเราก็คือเจ้าไก่ทอด Bonchon เนี่ยแหละว่าเช่น โอ้ว่ามัน perfect นะ ว่ามัน irresistible นะ ว่ามัน juicy ว่ามัน divine นะ เห็นไหมเนี่ยเหล่านี้คือคำ adjective ทั้งนั้นเลยนะคะ เอาล่ะ <coughs> ก็ขอฝากความรู้ไว้เท่านี้ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเจ๊ก็จะกลับไปกินก่อน ไปกินไก่ Bonchon ก่อนนะคะ เอาล่ะ บ๊ายบาย